เชื่อว่ามีคนจำนวนมากรวมทั้งผมด้วยที่รู้จักปลากระสูบอยู่ 2 ชนิด นั่นคือปลากระสูบจุดและปลากระสูบขีด ปลาทั้ง 2 ชนิดนี้ถือว่าเป็นหนึ่งในปลาเกมที่นักตกปลาคนไทยตกได้มากที่สุด แต่รู้หรือไม่ว่าในแหล่งน้ำของประเทศไทย มีปลากระสูบแปลกๆอีก 2 ชนิด เดี๋ยวผมจะมาเล่าเรื่องราวของปลากระสูบพวกนี้ให้ฟัง ถ้าชอบเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณให้กับช่องสิงสาราศาสตร์ก็ได้นะครับ ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนว่าปลากระสูบคืออะไร ปลากระสูบหรือปลาสูดมีชื่อสกุลว่าแฮมพลาลา จัดเป็นปลาที่อยู่ในวงปลาตะเพียนเพียงกลุ่มเดียวที่เป็นนักล่าเต็มตัว พวกมันเป็นนักล่าที่ว่องไวเป็นอย่างมาก เหยื่อส่วนใหญ่ของมันจะเป็นปลาขนาดเล็กกุ้งหรืออาจกินแมลงน้ำด้วย และด้วยความที่ไม่ใช่ปลาฟันคม มันจะฮุบเหยื่อเข้าไปทั้งตัว หากเหยื่อตัวใหญ่เกินไปมันอาจจะติดคอตายได้สำหรับปลากระสูบทุกชนิดที่พบได้ในประเทศไทย จะมีรูปร่างที่คล้ายกัน โดยเฉพาะบริเวณหางที่เป็นแผ่นสีแดงจะตัดตรงขอบบนและล่างด้วยสีดำ และสิ่งที่ต่างกันของพวกมันแบบที่เห็นได้อย่างชัดเจนคือลายบนลำตัว จึงทำให้จำแนกชนิดได้ไม่ยากนัก แต่เพราะบางทีลายก็หายไป จึงอาจสร้างความสับสนให้ได้เช่นกัน ปลากระสูบเป็นปลาที่แข็งแรงว่ายน้ำเร็ว แต่ความจริงก็เป็นปลาที่เอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ ทั้งแหล่งอาศัยที่หลากหลาย เช่นอาจพบในคลองบางแห่ง ในเขื่อน หรือในแหล่งน้ำที่มีกระแสน้ำแรงๆ ในน้ำตก ในลำธารที่ลึกแค่หน้าแข้งก็อาจพบพวกมันได้เช่นกัน บางทีอาจจะพบมันในบ่อน้ำเลยก็ได้ แถมยังอาศัยอยู่ได้ทั้งในน้ำตื้นจนถึงลึกมากๆ แต่ถึงอย่างนั้นพวกมันก็ยังต้องการน้ำที่สะอาดพอสมควร นอกจากนี้พวกมันยังดูเหมือนเป็นปลาที่ชอบรวมเป็นฝูง ซึ่งอาจรวมกันหลายร้อยตัว หรืออาจเป็นฝูงเล็กๆ 2-3 ตัว หรืออาจจะอยู่แบบโดดเดี่ยว ทั้งนี้นักตกปลามักคิดว่าปลากระสูบที่อยู่ตัวเดียวจะเป็นปลากระสูบตัวใหญ่ แต่จริงๆไม่ได้เป็นเช่นนั้นเสมอไป เพราะปลากระสูบตัวเล็กก็อยู่ตัวเดียวได้ มันขึ้นอยู่กับแหล่งที่อยู่อาศัยด้วย และในวงการตกปลาอาจเรียกกระสูบตัวโตๆที่อยู่ตัวเดียวหรือเป็นฝูงเล็กๆว่ากระสูบโทน ประมาณว่าขอให้ตัวใหญ่ก็จะเรียกว่ากระสูบโทนได้หมดนั่นแหละ อยากจะเรียกยังไงก็เรียกไปเหอะ หากถามว่าชนิดที่พบได้มากที่สุดในประเทศไทยคือชนิดไหน ผมคิดว่าน่าจะเป็นกระสูบขีด เพราะโดยส่วนตัว 90% ของปลากระสูบที่ผมตกได้ก็เป็นปลากระสูบขีด ส่วนปลากระสูบจุดแทบไม่เคยได้ กับอีก 2 ชนิดยิ่งไม่ต้องพูดถึง เพราะไม่เคยได้ไปตกสักที ต่อไปเป็นข้อมูลของปลากระสูบทั้ง 4 ชนิด ชนิดที่ 1 ปลากระสูบขีด ปลากระสูบขีด เป็นปลาที่ยาวได้ประมาณ 60 เซนติเมตรหรืออาจจะยาวได้ถึง 70 เซนติเมตร จัดเป็นปลากระสูบที่มีขนาดใหญ่ที่สุดที่พบได้ในประเทศไทย และยังเป็นชนิดที่พบได้มากที่สุดอีกด้วย ลูกของปลากระสูบขีดจะมีอยู่ 4 ขีด ซึ่งจะพาดผ่านดวงตา หลังเหงือก กลางลำตัวและโคนหาง จนเมื่อโตขึ้นขีดเหล่านี้จะค่อยๆหายไป จนเหลือเพียงขีดเดียวที่ลำตัว และเมื่อตัวใหญ่มากขึ้น ปลาบางตัวก็จะไม่มีขีดเหลืออยู่เลย โดยเฉพาะกับปลากระสูบขีดที่พบในภาคใต้ จากคำอธิบายในหนังสือปลาน้ำจืดไทยของดร.นนท์ ผานิชวงศ์ได้อธิบายเกี่ยวกับปลากระสูบขีดว่า เป็นนักล่าที่น่าเกรงขามที่สุดชนิดหนึ่ง เป็นปลาที่มีทั้งความเร็วและความฉลาด มันสามารถอาศัยร่วมกับผู้คนได้ดี โดยเฉพาะในแหล่งท่องเที่ยวที่มีคนเล่นน้ำเยอะๆ อย่างในลำน้ำแม่วง บริเวณลานแก่งนกยูง จังหวัดกำแพงเพชร จะพบปลากระสูบขีดว่ายคอเคลียอยู่ในบริเวณคนที่เล่นน้ำ ซึ่งดูเหมือนว่ามันจะหวังให้คนเหยียบหินให้พลิกไปพลิกมา จะได้กินกุ้งหรือปลาที่แอบอยู่ใต้หินได้ง่าย โดยปกติแล้วปลากระสูบขีดที่อาศัยอยู่ในลำธารหรือแหล่งน้ำที่ไหลค่อนข้างแรง พวกมันจะชอบอยู่ตัวเดียวหรืออาจอยู่เป็นฝูงเล็กๆ ในกรณีที่น้ำนิ่ง เช่นในทะเลสาบหรืออ่างเก็บน้ำเขื่อน ปลาพวกนี้มักจะรวมกันเป็นฝูงใหญ่ ซึ่งอาจจะมีหลายร้อยตัวหรืออาจนับพันตัวเลยก็ได้ และเมื่อพวกมันขึ้นสู่ผิวน้ำจะสังเกตเห็นได้จากระยะไกล เพราะจะเหมือนน้ำเดือดเป็นระยะทางยาว ด้วยความที่ปลากระสูบขีดสามารถพบได้เกือบทุกแหล่งน้ำในประเทศไทย จึงทำให้เป็นหนึ่งในปลาเกมยอดนิยมมากที่สุดของไทย อาจจะพอๆกับปลาช่อนเลยด้วยซ้ำ ในเรื่องเอามากินถือว่าไม่ค่อยได้รับความนิยมนัก เนื่องจากปลากระสูบทุกชนิดมีก้างเยอะมาก ชนิดที่ 2 ปลากระสูบจุดสำหรับปลากระสูบจุดถือว่าพบได้ยากกว่าปลากระสูบขีดพอสมควร เนื่องจากพบได้ในบางพื้นที่เท่านั้น โดยหลักๆจะพบได้ที่ลุ่มแม่น้ำโขงหรือจังหวัดทางภาคอีสาน และอาจพบได้ทางตอนล่างของลุ่มแม่น้ำแม่กลอง ปลากระสูบจุดมีรูปร่างคล้ายกับปลากระสูบทั่วไป แต่เมื่อเทียบกับปลากระสูบขีดแล้ว ปลากระสูบจุดจะมีลำตัวและส่วนหัวที่ป้อมสั้นกว่า และยังมีจุดสีดำขนาดใหญ่กลางลำตัว เป็นปลาที่ยาวได้ประมาณ 30 เซนติเมตรชนิดที่ 3 ปลากระสูบสารวิน ปลากระสูบสารวินเป็นปลาที่ยาวได้ประมาณ 40 เซนติเมตร จัดเป็นปลาที่พบได้เฉพาะในลุ่มแม่น้ำสารวินฝั่งไทยและพม่า แถบจังหวัดแม่ฮ่องสอนและจังหวัดกาญจนบุรี และอาจพบได้ในแม่น้ำสุริยะ สำหรับปลากระสูบสารวินจะมีรูปร่างใกล้เคียงกับปลากระสูบจุด มีรูปร่างป้อมสั้นและหัวค่อนข้างโตเมื่อเทียบกับปลากระสูบขีด จุดเด่นที่ทำให้ต่างไปอย่างชัดเจนคือ ปลากระสูบสารวินจะมีแถบสีดำกลางลำตัว บริเวณโคนหางและแถวแถวเหงือก ปลากระสูบสารวินมีชื่อเรียกอื่นเช่น ปลากระสูบ3ขีด ซึ่งถือว่าตรงกับลักษณะของปลาชนิดนี้ ชนิดที่ 4 ปลากระสูบหลังดำ ปลากระสูบหลังดำเป็นปลากระสูบหายากที่สุดชนิดหนึ่งในประเทศไทย และแหล่งข้อมูลที่เกี่ยวกับปลาชนิดนี้จึงแทบไม่มีเช่นกัน ซึ่งผมจะขออธิบายจากที่ดร.นนท์ ผานิชวงศ์อธิบายไว้ในหนังสือปลาน้ำจืดไทย ปลากระสูบหลังดำมีความยาวประมาณ 40 เซนติเมตร มีลักษณะใกล้เคียงกับปลากระสูบขีด แต่จำนวนเกล็ดตามแนวเส้นข้างลำตัวจะมีน้อยกว่า ลายบริเวณหลังสีดำมีฐานกว้างและสั้นลักษณะคล้ายอานม้า ไม่มีขีดยาวเหมือนกับปลากระสูบขีด นอกจากนี้ยังมีลายแนวนอนจางๆ ตามแนวเส้นข้างลำตัว ซึ่งไม่พบในปลากระสูบชนิดอื่นในประเทศไทย หากปลากระสูบหลังดำมีขนาดใหญ่ ลายบริเวณหลังมักจะจางจนหายไป จนกลายเป็นปลากระสูบสีเงิน ในส่วนหางสีแดงและขอบสีดำจะไม่สดเท่ากับปลากระสูบขีด ในกรณีที่เอาไปเลี้ยง ไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กหรือตัวใหญ่ก็จะกลายเป็นปลากระสูบสีเงิน และหางก็เกือบจะใสด้วย เป็นปลาที่พบได้ตามแม่น้ำสายเล็กๆ ทางภาคใต้ ในเขตจังหวัดที่มีแม่น้ำไหลลงฝั่งทะเลอันดามัน เช่นระนอง กระบี่ และพังงา และสำหรับปลากระสูบหลังดำอาจจะยังไม่ได้รับการอธิบายในอนุกรมวิธาน จากทั้ง 4 ชนิดก็พอจะสรุปได้ว่าปลากระสูบขีดคือชนิดที่ตัวใหญ่และพบได้มากที่สุดในประเทศไทย ส่วนกระสูบจุดก็พอมีประมาณ แต่ผมเองก็ไม่ค่อยจะตกมันได้เท่าไหร่ ยิ่งปลากระสูบสารวินและกระสูบหลังดำที่พบได้เฉพาะแหล่งน้ำบางแห่งยิ่งไม่เคย แต่ผมว่าใครที่อยู่ทางภาคใต้หรือแถวแถวแม่น้ำสารวิน ก็น่าจะเคยจับปลาพวกนี้ได้เช่นกัน ส่วนจะจับง่ายหรือได้มากแค่ไหนก็มาเล่ากันให้ฟังหน่อยนะครับ เอาล่ะก็จบแล้วนะครับสำหรับเรื่องปลากระสูบ 4 ชนิดที่พบได้ในแหล่งน้ำประเทศไทย ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อย ถ้าดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งคอมเมนต์เป็นกำลังใจ หรือจะสนับสนุนค่าขนมผ่านช่องทางขอบคุณ ให้กับช่องสิงสารศาสตร์ก็ได้นะครับสำหรับตอนนี้ก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย